ตอนนี้สำหรับผลงานเพลงของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเรียกได้ว่าไหลไปเรื่อยๆพี่น้องค่ะตอนนี้ในสี่ชั่วโมงยอดวิวได้ สามแสนหกหมื่นสองพัน ครั้งคนดูแล้วพี่น้องก็ถือว่าบ่ธรรมดาแล้วก็สำหรับเพลงเพลงนี้ตอนนี้ติดแฮชแท็กสามในมาแรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องก็ถือว่ามาแรงมาไกลมากๆแอดมินมองว่านะคะแอดมินมองว่าสำหรับเพลงเพลงนี้ยอดวิวพุ่งขึ้นนะเร็วกว่าปกตินะคะปกติสี่ชั่วโมงนี่สิบ่ทันบ่ทันได้พอ สามแสนนะพี่น้องเนาะค่ะทุกเพลงที่ผ่านมานี่แอดมินได้เห็นมาแล้วนะคะสี่ชั่วโมงนี่ยังไม่ได้ถึง สามแสน แต่ว่าสำหรับเพลงเพลงนี้แอดมินมองว่ายอดวิวพุ่งขึ้นแบบเร็วมากๆพี่น้องเนาะก็ถือว่าบ่ธรรมดาอีหลีพี่น้องแล้วก็สำหรับเพลงเพลงนี้ว่ากันว่าสามารถไหลไปได้เรื่อยพี่น้องทางด้าน เอฟ ซี หลากหลายคนเข้ามาคอมเมนต์นะคะว่านี่ล่ะสำหรับเพลงเพลงนี้มาอย่างแน่นอนสามล้านวิวฮะแล้วคนก็ว่ามาอย่างแน่นอนนะคะติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงแอดมินก็วางสันพี่น้องสำหรับเพลงเพลงนี้นี่ติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรง YouTube ประเทศไทยอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในวันนี้พี่น้องติดอย่างแน่นอนค่ะอันนี้ก็ติดแฮชแท็กสามารถแรงแล้วภายในสี่ชั่วโมงก็ถือว่าบ่ธรรมดาอีหลีก็ต้องมารอเบิ่งนะคะว่าสำหรับเพลงเพลงนี้จะติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงในนาทีที่เท่าไหร่ค่ะแต่ว่าสำหรับตอนนี้เพลงของทางด้านคุณลิซ่าแบล็คพิงค์พี่น้องก็ยังคงติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรง YouTube ประเทศไทยสำหรับยอดวิวก็ได้สามล้านกว่าพี่น้องก็ถือว่าบ่ธรรมดาอีหลีเพิ่งถูกปล่อยออกมาเมื่อหนึ่งวันที่ผ่านมาพี่น้องสำหรับเพลงของทางด้านคุณลิซ่าแบล็คพิงค์เรียกได้ว่าเป็นซุปตาร์เป็นศิลปินดังไกลทั่วโลกจริงๆพี่น้องนะแล้วก็สำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่ก็ยานกะทะยานขึ้นสู่แฮชแท็กหนึ่งในมาแรงครองคู่กับทางด้านคุณลิซ่าแบล็คพิงค์สำหรับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งว่านะคะสำหรับเพลงอุ๋งอิ๋งนี่ติดแฮชแท็กสองมาแรงรองอันดับรองมาจากทางด้านคุณลิซ่าแบล็คพิงค์ก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วพี่น้องนะคะสำหรับคุณลิซ่าแบล็คพิงค์นี่หลายๆคนก็ว่ามี เอฟ ซี เป็นร้อยล้านคนแต่ว่าสำหรับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งนี่มีอ่าเป็นสามล้านคนสามร้อยละสามล้านคนบ่ฮอด เอฟ ซี บ่คือ เอฟ ซี ของทางด้านคุณลิซ่าแบล็คพิงค์หลายๆคนวางสิพี่น้องนะคะหลายๆคนก็ว่าถ้าติดแฮชแท็กสองในมาแรงนะคะก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วนะพี่น้องเนาะแต่ว่าแอดมินมองว่าสำหรับเพลงเพลงนี้นี่ติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงอย่างแน่นอนแล้วก็กันห้าติดแฮชแท็กรองคู่กับทางด้านคุณลิซ่าแบล็คพิงค์เชื่อได้เลยว่าสำหรับเพลงอุ๋งอิ๋งนี้นะคะรู้ได้เลยว่าเพลงเพลงนี้จะต้องดังไกลทั่วโลกพี่น้องนะคะก็ต้องมารอเบิ่งอีกทีนึงนะคะว่าจะเป็นยังไงว่าจะติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงภายในหนึ่งชั่วโมงนี้ในเวลาในนาทีที่เท่าไหร่พี่น้องเนาะนะคะแล้วก็แอดมินมองว่าอีกบ่กี่นาทีเท่านั้นพี่น้องนะสำหรับเพลงเพลงนี้ก็สิติดแฮชแท็กสองในมาแรง YouTube ประเทศไทยนะคะ ก็ถือว่าบ่ธรรมดา แล้วก็สำหรับคอมเมนต์หลายๆคนก็เป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าสำหรับเพลงเพลงนี้นี่นะคะ บ่ว่าสิเป็นศิลปินที่ร้องเองก็ดีก็คือทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะแล้วก็สำหรับทางด้านอ่า เอ็ม วี พี่น้องลงตัวมากๆสีหน้าแววตาของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเรียกได้ว่า ร้องจั่งใดให้ คนเบิ่งนี่นะคะรู้สึกคล้อยตามรู้สึกน้ำตาไหลไปตามๆกันค่ะ หน้าตาของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะเหมือนเป็นนักแสดงมืออาชีพพี่น้องนะคะแล้วก็สำหรับ เอ็ม วี เอ็ม วี นี้ก็ได้ทางด้านคุณอ๊อฟสุรพลนะคะที่ว่าเป็นแชมป์หมอลำไอดอลคนแรกของประเทศไทยนะคะมาเป็น พระเอก เอ็ม วี ในเพลงเพลงนี้ด้วยหลายๆคนได้เบิ่งแล้วก็พากันว่ารับรองเพลงนี้ฮอตปังอย่างแน่นอนพี่น้องนะคะแล้วก็สำหรับเพลงเพลงนี้ก็ต้องมารอเบิ่งนะคะว่า จะทำได้ไหมจะติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงครองคู่กับทางด้านคุณลิซ่าแบล็คพิงค์ได้ไหมแต่ว่าหลายคนก็ว่าต้องทำได้อย่างแน่นอนพี่น้อง เอฟ ซี หลายคนเตรียมดันอย่างต่อเนื่องพี่น้องแล้วก็สิพาพี่น้องไปดูคอมเมนต์นะคะว่าส่วนมากนี่เพิ่นคอมเมนต์ว่าจั่งใดนะคะนี่ผู้นี้ว่าช่วยกันแชร์เชียร์ดันๆให้ติดหนึ่งมาแรงรวมพระรวมพลัง เอฟ ซี สาวน้อยจ้านะคะ ช่วยกันแชร์เชียร์ดันๆให้ติดแฮชแท็กหนึ่งมาแรงเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยนะคะเพลงม่วนคักพี่น้องช่วยดันช่วยแชร์ช่วยเชียร์หนึ่งวันสามล้านวิวต้องมาแล้วพะนะพี่น้องโอ้ยผู้นี้คือว่าโดนใจแท้นะคะนี่ผู้นี้ก็ว่า ช่วยกันดันนะคะช่วยกันแชร์ด้วยครับเพลงเพราะๆแบบนี้ม่วนหลายนะคะ แฮชแท็กยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาเป็นน้องดันหนึ่งมาแรงเป็นของขวัญให้ลูกสาวจ้านะคะ ขอบคุณนะจ้าที่เขามาฟังเพลงหลานะซอยกันแชร์ซอยกันเชียร์เด้อนะคะ ผู้นี้ก็ว่าเพลงเพราะซึ้งกินใจพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ช่วยกันดันแชร์เชียร์เป็นกำลังใจเป็นของขวัญปีใหม่ให้หลาสาวน้อยเด้อจ้าชอบทุกเพลงที่น้องร้องช่วยกันดันช่วยกันแชร์จ้าเสียงมามวนเกินใจแท้ลูกนะคะ เอ็ม วี เบิ่งแล้วก็น้ำตาไหลมีตานักแสดงเก่งๆแม่นพี่น้องสำหรับเพลงเพลงนี้เหมือนได้รวมเอาหน้านักแสดงที่ว่าเป็นมืออาชีพมาอยู่ในเพลงเพลงเดียวพี่น้องสำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่เราก็สิเห็นว่าน้องนี่นะคะจะเล่นเป็นจะเล่นอยู่ใน เอ็ม วี ของทุกเพลงจริงๆนะคะบ่ว่าสิเป็นเพลงในของศิลปินในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ ก็คือว่าต้องมีอุ๋งอิ๋งเล่นอยู่ในเพลงเพลงนั้นนะก็ถือว่าบ่ธรรมดาพี่น้องสำหรับเด็กน้อยคนนี้นะคะแล้วก็สำหรับเพลงยืนหนึ่งมันเขายืนมาเป็นน้องนี่เรียกได้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งทำให้หลายคนน้ำตาแตกไปกับเพลงเพราะว่าสำหรับเนื้อเสียงของอุ๋งอิ๋งหลายๆคนก็ว่าน้องเหมาะกับเพลงนี้มากๆน้องเหมาะกับเพลงในลักษณะ แบบนี้สไตล์นี้มากๆพี่น้องเนาะนะคะกันนั่นล่ะ รวมๆแล้วสรุปแล้วเพลงนี้สมบูรณ์แบบพี่น้องเนาะนะคะ ทางด้าน คำร้องพี่น้องคำคำร้องทำนองกะ แดะกะมาจากนะคะ ทางด้านคำร้องทำนองนะคะก็มาจากคุณตะมิสเตอร์แคนพี่น้องนะคะเรียบเรียงดนตรีโดยคุณอันหมาหลงพี่น้องค่ะควบคุมการร้องโดยโจยมนินทร์พี่น้องโปรดิวเซอร์ก็คือทางด้านทนายเอนะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับศิลปินก็คือทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องค่ะแล้วก็สำหรับต้นฉบับก็สิเป็นทางด้านโจยมนินทร์แอนเพชรสหรัฐพี่น้องสำหรับเพลงเพลงนี้ลงตัวมากๆนะคะบ่ว่าสิเป็นจุดๆใดนะถือว่าเพิ่นเฮ็ดออกมาได้ดีมากนะก็ต้องยอมรับสำหรับผู้ที่กำกับนะคะผู้ที่กำกับเนื้อผู้ที่กำกับบทละครบทการแสดงอีหลีนะคะว่าเป็นหยังเพิ่นคือจัดฉากเพิ่นคือเฮ็ดได้คักได้แน่อีหลีพี่น้องเนาะนะคะว่ากันว่าสำหรับทางด้านนางเอก เอ็ม วี นะคะก็บ่ธรรมดานะคะถือว่าตีบทแตกได้เลยนะคะแล้วก็สำหรับทางด้านพระเอก เอ็ม วี ก็เป็นทางด้านคุณอ๊อฟสุรพลพี่น้องถือได้ว่ามาแรงมากๆในตอนนี้เป็นที่ฮือฮาพี่น้องหลายๆคนตอนนี้ว่ากันว่าสำหรับพระเอก เอ็ม วี ผู้นี้นี่นะคะได้เป็นถึงแชมป์นะคะได้เป็นถึงแชมป์หมอลำไอดอลแล้วกะนี่ล่ะพ้องแต่มาเป็นพ้องแต่มาเล่น เอ็ม วี ให้อุ๋งอิ๋งก็ยังได้ใจ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งไปเต็มๆเหมือนกันพี่น้องเนาะนะนั่นล่ะพี่น้องนะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับเพลงสำหรับเพลงยืนหนึ่งแม่นเขายืนมาแม่นน้องนะคะมาลุ้นกันว่าจะติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงในนาทีที่เท่าไหร่นะคะสำหรับเพลงเพลงนี้กันหากติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงแอดมินสิฟ้าเอามาอัปเดตสู่พี่น้องฟังนะคะว่าว่า เอฟ ซี ทุกคนทำได้จริงๆ เอฟ ซี ทำให้น้องอุ๋งอิ๋งติดแฮชแท็กหนึ่งมาแรงครองคู่กับทางด้านคุณลิซ่าแบล็คพิงค์ได้จริงๆพี่น้องแล้วก็สำหรับคนที่เข้ามาคอมเมนต์พี่น้องนะคะสำหรับคนที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะจำนวน สามหมื่นเก้าพันสี่สิบห้า ท่านพี่น้องก็ถือว่าบ่ธรรมดาอีหลีนะในหน้าช่องนี้ได้ สามแสนหกหมื่นสองพัน สาม สามแสนหกหมื่นสองพัน วิวก็ถือว่าบ่ธรรมดาอันนี้อันนี้หน้าช่องแต่ว่าหลังช่องแอดมินมองว่าก็น่าจะใกล้ได้ล้านวิวแล้วพี่น้องนะก็มารอลุ้นกันว่าจะติดแฮชแท็กหนึ่งมาแรงในนาทีที่ที่เท่าไหร่แล้วก็จะติดจะได้หนึ่งล้านวิวในนาทีที่เท่าไหร่พี่น้องนะก็เป็นกำลังใจให้ทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนำค่ะนั่นล่ะพี่น้องนะสำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็กมาสวัสดีค่ะ